เมื่อก่อนนี้พื้นที่หมู่ที่เก้าหรือหมู่ใกล้เคียงนะครับของตำบลดอนตะเพชรนะครับจะเป็นพื้นที่ไม่มีน้ำชลประทานเข้ามาถึงเพราะเป็น พื้นที่ราบสูงนะครับประชากรทั่วไปก็จะปลูกพืชหลักๆก็จะเป็นมันสำปะหลังบ้างอ้อยบ้างนะครับข้าวก็มีบางส่วนครับเป็นข้าวนาปีนะครับส่วนมากจะทำไว้ไว้บริโภคนะครับขายนิดๆหน่อยๆนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ผลิตเมล็ดแตงโมเมื่อก่อนทำกันเยอะมากนะครับบ้านหนึ่งเป็นสิบไร่ร้อยไร่นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับตอนหลังๆมาก็ไม่มีคนรับซื้อซึ่งราคามันก็ตกต่ำลงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับก็มีบริษัทของเจ๊ไตนะครับมาชักชวนเกษตรกรในหมู่บ้านนะครับได้ ไปทดลองปลูกเมลอนมีเกษตรกรนะครับออยู่สองสามรายที่ไปปลูกให้กับทางของเจ๊ไตระยะหนึ่งแต่ติดด้วยเงื่อนไขจะต้องมี โรงเรือนจะต้องมีการลงทุนที่ เยอะพอสมควรนะครับก็เลยหันกลับมาปลูกกันเองโดยปลูกเป็นเมลอนแปลงเปิดไม่มีโรงเรือนนะครับซึ่งก็ลองปลูกครั้งแรกก็โอเคอยู่นะครับได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับไร่หนึ่งหากค่าใช้จ่ายแล้วก็ใกล้แสนนะครับตั้งแต่วันนั้นมาก็มีพี่น้องในชุมชนนะครับที่สนใจจะร่วมปลูกด้วยกันก็มาเรียนรู้แล้วก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่แล้วเราก็จะมีปัญหาเรื่องการตลาดผลผลิตออกมาเยอะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีพอดีน้องสาวทำงานอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับซึ่งเป็นตลาดเป็นร้านที่ขายแคนตาลูปก็เลยโทรคุยกับจัดซื้อของแมคโครนะครับก็เริ่มทยอยส่งให้กับทางแมคโครนะครับต่อมาก็ ทำสัญญาเป็นซัพพลายเออร์นะครับเกษตรกรของเราก็มีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ รายเห็นจะได้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอพนมทวนนะครับก็แนะนำว่าทำไมไม่จดเป็นวิสาหกิจเป็นรูปธรรมนะครับคุยกันในกลุ่มก็โอเคทำเป็นจดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับแรกๆเดิมทีก็มีสมาชิกอยู่ สามสิบรายมีการระดมทุนอยากให้สมาชิกมีส่วนร่วมนะครับก็เลยขายเป็นขายเป็นหุ้นหุ้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับประมาณสี่สิบรายนะครับตอนนี้นะครับพื้นที่ปลูกนะครับประมาณแปดสิบไร่ต่อรอบต่อรอบปลูกปีหนึ่งก็ปลูกประมาณสักห้ารอบหกรอบแล้วแต่สมาชิกถ้าเราลองมาบวกลบคูณหารดูแล้วปีหนึ่งก็อยู่ที่ สี่ห้าร้อยไร่ถ้าคิดเป็นปริมาณน้ำหนักก็อยู่ประมาณสักพันกว่าตันนะครับทุกเกรดทุกเบอร์เบอร์ A เราก็จะไปสยามแมคโครเป็นหลักนะครับเบอร์ B ก็จะไปตลาดซึ่งเรามีแผงอยู่ที่ตลาดไทยกับตลาดสี่มุมเมืองมีตลาดท่องเที่ยวตลาดแม่ค้า จรนะครับที่มารับไปขายก็จะเป็นเมลอนเกรด B เกรด C วิสัยทัศน์ของกลุ่มนะครับคือพอเพียงนะครับปลอดภัยและมั่นคงนะครับเราเน้นคุณภาพความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักนะครับโดยมีหน่วยงานทางราชการมาแนะนำไม่ว่าจะเป็นของกรมวิชาการเกษตรมาช่วยทำเรื่องคิวแก็บพัฒนาที่ดินได้มา ช่วยเรื่องของการ ตรวจดินตรวจน้ำช่วยดูแลอบรมต่างๆนะครับให้ความรู้ผลิตสารชีวภัณฑ์ต่างๆนะครับกลุ่มของเราครับก็เอาเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาทำงานในกลุ่มนะครับมีสมาชิกอีกหลายๆท่านนะครับที่มีความรู้ในเรื่องต่างๆนะครับมามาช่วยงานในกลุ่มเราทุกคนยินดีและเต็มใจนะครับที่จะ ช่วยกันบริหารกลุ่มนะครับวิสาหกิจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของโรคแมลงเรื่องของการขายผลผลิตการปลูกการตัดอะไรต่างๆครับใช้การสื่อสารโดยทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ
ได้รับมอบหมายจากประธานให้ดูแลในเรื่องของตลาด ดูแลเรื่องออนไลน์เรื่องออเดอร์ต่างๆนะคะผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะคะหลักๆอะค่ะเป็นผลสดเมลอนสดแล้วตอนนี้เราก็ทำแปรรูปค่ะเป็นนมเมลอนแล้วก็มีไวน์เมลอนค่ะเพิ่มมูลค่าให้เขาแล้วก็เหมือนเมลอนเสียเยอะค่ะช่วงนั้นก็เลยแบบเอามาแปรรูปอะค่ะ จะได้ลดจำนวนเสียลงหมักเป็นไวน์ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือทำนมเมลอนเนี่ยแหละค่ะแบบอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเมลอนที่เราส่งออนไลน์ความหวานก็คือเหมือนกันหมดต่างกันที่ขนาดลูกแล้วก็เนื้อข้างในช่องทางการจำหน่ายนะคะหลักๆอะค่ะเราส่งแมคโครก็คือโมเดิร์นเทรดส่วนตลาดรองลงมาก็จะเป็นพวกตลาดไทยค้าส่งค้าปลีกก็จะมีแม่ค้ามารับที่บ้านอีกช่องทางหนึ่งก็คือตลาดออนไลน์ได้รับการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดีเป็นเพจของโดยวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเมลอนโซนกรุงเทพก็จะมีคนส่งให้แล้วก็โซนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ส่งเคอรี่ขนส่งปกติพอทำออนไลน์คนก็จะรู้จักเราเยอะขึ้น
พนักงานบัญชีค่ะ โดยหน้าที่หลักแล้วก็คือจะเป็นคนคอยบันทึกรายรับ แปลงนะคะ เหมือนซื้อเข้ามาแล้วก็ส่งออกให้กับทางซับย่อยแมคโครหรือว่าตลาดสรุปออกมาในแต่ละเดือนเราก็จะมีการประชุม รายงานผลนะคะว่าเดือนนี้เรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่แล้วตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างตลาดเป็นยังไงบ้างเราก็จะไปเอาข้อมูลตัวเนี้ยไปคุยกับทางตลาดอีกทีนึงเพื่อที่ปรับราคาไม่ให้มันเหวี่ยงเกินไปค่ะควบคุมเรื่องของการเงินเรื่องการจ่ายเงินการรับเงินเข้ามาค่ะ
ปรึกษาแล้วก็คอยแนะนำเกี่ยวกับพวกการตรวจแปลง มาตรฐานการใช้ยาสารเคมีอะไรต่างๆสำคัญมากที่สุดคือเกษตรกรรายใหม่ที่อยากจะเข้ามาทุนเขายังน้อยเขาก็เหมือนว่ามาปรึกษาให้เราแนะนำให้ที่ตัดไปแล้วที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเนี่ยมันมีอยู่สี่ฝ่ายผมได้ไปเจ็ดแสนกว่าแหละ <laughs>
เป็นเฮรัญญิกฝึกอบรมทำปุ้ยทำอะไรเขาจะมีหน่วยงานมาดูเลยเขาก็มาฝึกอาชีพให้เราทำอะไรทำอะไรก็มาต้องฝึกทำปุ้ยทำปุ้ยมักทำอะไรแบบนี้เมื่อก่อนเราไม่มีอะไรเลย นายจะส่งลูกเรียนนายจะภาระที่บ้านทุกอย่างทำโรงงานก็ไม่พอใช้อยู่แล้วครั้งแรกที่เรามีเราจะมีมอเตอร์ไซค์เก่าๆอยู่คันเดียวที่ว่าเริ่มทำแตงยังไม่มีอะไรเลยครั้งแรกที่ทำเอาไปขายเองที่ตลาดบางทีตลาดตายเขาก็ไม่รับเขาก็ถามว่าเค้นมาทำไมเค้นมาเดี๋ยวเขาก็ต้องเค้นไปให้ลิงกินก็เขารวมกลุ่มก็เขาก็ประสบความสำเร็จกันเยอะชาวบ้านนี่เห็นว่าเราทำได้ผู้ใหญ่ทำได้ก็ ก็มาลองกันผู้ใหญ่มารวมด้วยก็มีที่ส่งมีตลาดก็เลยมั่นคงวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็มาช่วยพ่อช่วยแม่กันเยอะเลยเราได้มารวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเมลอนกลุ่มอำเภอพนมทวนก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยความเป็นอยู่ดีขึ้นตลาดก็ดีขึ้นผลผลิตเราก็ดีขึ้น
ในเรื่องของสวัสดิการนะครับของสมาชิกนะครับ สิ้นปีนะครับเราจะมีการแจกของขวัญนะครับการจับรางวัลมีทองมีอุปกรณ์การเกษตรนะครับแจกให้กับสมาชิกนะครับ การช่วยเหลือในชุมชนนะครับทุกเรื่องนะครับที่ทางวัดก็ดีทางโรงเรียนขอมาไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงวันเด็กไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานพัฒนาชุมชน การปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับก็เอาสมาชิกเหล่านี้แหละนะครับทุกวันนี้พยายามที่จะเน้น อินทรีย์เพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากที่จะใช้สารเคมีแล้วนะครับเพื่อความยั่งยืนของดินและของผู้ใช้ความฝันของผมกับกลุ่มนะครับว่าเพื่อจะสืบทอดให้กับคนรุ่นหลังนะครับผมอยากเห็นกลุ่มอยู่อย่างพอเพียงนะครับมั่นคงและยั่งยืนนะครับต่อไปนะครับในอนาคตนะครับ